วันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับผมวันนี้สวัสดีวัน อังคารนะครับที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับผม ก็อยู่ที่นี่นะครับผมอยู่ที่ กอไผ่นะครับผม ไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับท่านนอกจาก หน่อไม้ก็ไม่มีครับ ก็ดูไปนู่นเห็นไหมเนี่ยใครกำลังทำอะไรอยู่นู่น อันนี้เท่าแก่น้อยนะครับสอนำโชค ไม่ใช่สอนะครับสอนำโชคสี่ สี่อย่างเดียวนะครับผม ไม่ธรรมดา <laughs> สอนำโชคสี่นะครับ เท่าแก่น้อยนะครับผม ไม่เป็นไรครับไม่มีน้ำมันมาหรอกเล่นทับเก็บดีๆแล้วระวังมือโอ้โห แก้วนี่บาดมือนะนี่ อะไรไม่มีงานทำแล้วไงมาทุบขวดเล่น <laughs> อะไรอย่างงี้ไม่ไหวนะ สุดยอดจริงๆเขาก็ให้กินแล้วมาทุบเล่นทำไมเนี่ย นะเอาทั้งแค่นั้นละเดี๋ยวจะเคลียร์ เดี๋ยวจะเอาจอบมาเคลียร์ให้เนี่ยเดี๋ยวไปเอาจอบมาให้เนี่ยแค่นั้นเองแหละพอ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 จะเอาไปทำอะไรนะ ไม่รู้ทุบขวดเล่นแล้วไปทำอะไรโอ้โห ทุบแล้วก็เอาใส่ถุง บ้าหรือเปล่าเนี่ย สงสัย <laughs> เท่าแก่น้อยเนี่ยบ้าทั้งเท่าแก่ใหญ่ก็บ้าเหมือนกัน ไม่รู้เรื่องงานทำงานการเยอะมันทุบขวดเล่นทำไมโอ้ มันน่าทึ่งจริงๆเอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง แล้วจะเห็นหน้าคน พูดหรือเปล่าเนี่ย อยากเห็นก็ดูนะ หน้ามันโจรนะเนี่ยพวกดาราเห็นไหม นี่ อันนี้มันเขาเรียกว่า หน่วยจู่โจมหรือว่า อะไรเขาเรียกพวกไปจับยาบ้าเห็นไหม
สองเทื่อแตกเลย
เออเพื่อแต่ก็เฮ็ดเอา